และนี่ก็เดินไปเรื่อยชมไปเรื่อยตามทางลุ่มเหล่งชะเงเลเหลงเชิงจะลงก็ไม่ลง แลเห็นแถวทิวลมพลมพัดปลิวผ่าทงนึกว่ามาถึงดงด่านพระเวสสันดร
และเธอไม่จักกะเท่าก็เดินเข้าไปถามคนมากมายไหลลามนั่งสลังสลอน เขาบอกว่ามีเทศมหาชาติวัดจันทึกดอกไม่ใช่ด่านพระเวสสันดรปลดยามลงนอนนึกว่าลาบอีกแล้วเนอ
ฮานิจากกุศลมันดลใจอะไรดอกโยมจ๋าออกจากบ้านมามีลาบเสมอ มาป่าโยมวัดจันทึกทำบุญ ปลงทุนถูกเบอร์ชูโชคมานั่งช่าง โยมจะคิดกันยังไง คิดกันยังไงนี่จะคิดกันยังไง
ที่ให้โยมคิดยังไง
จะคิดกันยังไง ฉันเป็นตาชูชกทำไมโยมไม่ยก ชูเชิดใครก็รู้กำเนิดว่าหากินทางไหน ฉันมาในวันนี้โยมก็รู้ดี ว่ามาธุระอะไร พูดเท่านี้ไม่เข้าใจก็น่าอัดสจโรหันกรันจัน
ว่าชูชกลงมาแล้วไม่หาแนวมาฉุบเลี้ยงหรือว่าได้ยินเสียงไม่พากันนึกสงสารใช่จะตั้งท่าจะมาเที่ยวขอทานมุ่งไปขอสองกุมารใครจ้างให้ลงมา
ให้ว่าเขาวงกฏนี่นะโยมเอ้ยก็จักมันอยู่ ทิศไหนทางไหน ฉันยังไม่เข้าใจกันเลยโยมจ๋าให้โยมช่วยบอกทางให้ฉันด้วย ช่วยชี้ทางให้ฉันได้แต่ว่าเหรียญละหาทำไมคือแห่งกระจอยหอย
พ่อโยมบอกทางแล้วก็ตัดแนวตรงเลี้ยวเขาน้ำแม่หิวก็แลเป็นฟ้าหอย มันขาวขาวเหลี่ยมเหลี่ยมมันตกเทียมอยู่กะลอยฉันนึกว่าแต่กะตังน้อยโยมมาทิ้งโมทนา
เลยนึกโมโห ฝาหอยคุณโยมเอ๋ยนี่แทบจะนั่งร้องไห้ ไม่สมหวังดังตั้งใจกันเลยโยมจ๋า เลยเงยหน้ามืนเดินหลัดตัดมา มองดูประสบริยาก็เยื่อง3 โมงเย็น
เลยยุดร่างนั่งลมกองอารมณ์ไปลอยลอยจะเข้าไปขอกำลังละหอยก็มัดสีนี่จะเห็น ถ้าเข้าไปขอก็มัดสีแล้วคงไม่มีเปิดเส้นไปนั่งลาเหนื่อยเล่นตกลงลาบคงจะลอยคิดไปอีกอย่างหนึ่ง รอยถึงพรุ่งนี้รอนางมัดสีหาผลไม้มาใช้ซอย พอนางไปพ้นเขตก็เตรียมเพศเอาไว้คอยเราจะได้ดอมด้อยไปขอกเวสสันดร
ทั้งกันหาชาลีคราวนี้นะหรือคงจะไม่พ้นมือเสียแล้วเมียมิ่งสมร พอถึงวันพรุ่งนี้จะนำหนี แน่นอนดำริการดังนี้ก่อนแล้วหาบ่อนพักกายครั้นจะนอนกะดินนี่มันกว่าเดือกกำดัดคลายก็เอาเนื้อเป็นเหยื่อสัตว์เป็นไม่ต้องสงสัย เลยเอายามทำต่างหมอนปีนขึ้นไปนอนแล้วแกก็นอน หลับไปอย่างสบาย
แต่พอลมความพายชายพัด นะบุพาชาติหอมระรู้ มา นะเท่าก็ยังยามละว่าวางลงต่างมอนนอนไขว่ห้างพรางสาธยายมนตะแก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 ก็นอนกลนอยู่ตะคือตะคลอกบนซอกผา แต่พอลมก็พายชายพัด นะ มาอยู่เฉียว เชื่อพรามก็นอนหลับเรื่อยบาดเดียวใจเนื้อสิ่งคอนเนินสลายเท่านั้น แหละ